คุณเคยยืนกลางครัว หรือนั่งลำพังในห้องนั่งเล่นไหม แล้วสงสัยว่าทำไมบางอย่างช่างหนักหนากว่าเดิม ไม่ใช่น้ำหนักตัวแต่คือความรู้สึกภายใน ชีวิตเปลี่ยนไปหลังอายุ 70 โดยเฉพาะเมื่ออยู่คนเดียว หลายอย่างเรายังทำทั้งที่ไม่สอดคล้องกับวันนี้ ไม่ใช่เพราะจำเป็นแต่เพราะมันเคยเป็นตัวเรา ลองถามเบาๆว่าสิ่งนี้ยังรับใช้ฉันไหม หรือฉันกำลังแบกชีวิตเก่าที่ไม่พอดีแล้ว ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึง 9 สิ่งที่ไม่จำเป็น เมื่ออยู่ลำพังหลัง 70 และการปล่อยวางอย่างอ่อนโยน อาจพาความสบายความปลอดภัย และความสงบกลับมาในทุกวัน ข้อ 1 ทำอาหารมื้อใหญ่ทุกวัน พออยู่ลำพังหลัง 70 บางกิจวัตรกลับเหนื่อยเกินเหตุ สิ่งหนึ่งคือยังทำครัวเหมือนเลี้ยงครอบครัว5 คน อบเนื้อปอกมันฝรั่งทั้งถุงผัดผักอีกหลายอย่าง บางครั้งยังอบขนมหวานทั้งที่กินแค่คนเดียว สุดท้ายครัวเงียบเหลืออ่างล้างจานเต็มไปหมด ตู้เย็นก็แน่นด้วยของเหลือที่อาจไม่ถูกกิน เราไม่ได้อวดใครแค่นี่คือสิ่งที่เคยทำ แต่วันนี้เปลี่ยนไปร่างกายและพลังไม่เหมือนเดิม ซุปดีๆ ปลาอบเรียบง่ายหรือผัดผักหม้อเดียวก็พอ อยู่ให้ดีไม่ใช่อยู่เหมือนเดิมเสมอไป คือปรับให้เหมาะทำให้ง่ายและเข้ากับปัจจุบัน ทำมื้อใหญ่ทุกวันอาจเป็นธรรมเนียมแต่ตัวตนวันนี้ สมควรได้อะไรที่อ่อนโยนขึ้นและเหมาะกับคุณจริงๆ ข้อ 2 บ้านครอบครัวขนาดใหญ่หลายชั้น เดินในบ้านใหญ่เงียบๆมันทั้งหวานและขมปนกัน ทุกห้องมีเสียงหัวเราะของลูกและเสียงคู่ชีวิต วันหยุดเคยคึกคักแต่ตอนนี้ห้องว่างมากมาย คุณนอนห้องเดิมกินมุมเดิมและหลบเลี่ยงบันได ค่าน้ำไฟไม่ลดงานทำความสะอาดยังคงเท่าเดิม รางน้ำยังต้องซ่อมสนามหลังก็งอกวัชพืชเรื่อยไป สุดท้ายคุณอยู่คนเดียวแต่ภาระยังเท่าเดิม เรายึดบ้านไว้เพราะกลัวความหมายของการปล่อย การย้ายไปเล็กลงเหมือนปิดฉากหนึ่งในชีวิต แต่บางทีมันคือคำชวนสู่ความเรียบง่ายและสงบกว่า บ้านชั้นเดียวขนาดพอดีไม่ต้องมีห้องฝุ่นจับ อาจให้เสรีภาพที่ไม่รู้สึกมานานแล้ว ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือเลือกสิ่งที่หนุนคุณ บ้านหลังใหญ่เคยรับใช้แล้วและนั่นก็โอเค ข้อ 3 เก็บเสื้อผ้าที่ไม่เคยใส่ เปิดตู้เสื้อผ้าแล้วดูจริงๆสักครั้ง มีชิ้นไหนไม่แตะมาหลายปีบ้างไหม เสื้อผ้าตอนทำงานเต็มเวลาชุดออกงานต่างๆ บางตัวติดป้ายอยู่บางชุดกับไป2ไซส์ บางสไตล์ก็ไม่สบายใจจะใส่อีกแล้ว เราเก็บไว้เพราะเคยชินเพราะผูกพันหรือเผื่อไว้ แต่ถ้าซื่อสัตย์มันไม่ได้รับใช้เราแล้ว มันแค่กินที่และเตือนเราถึงตัวตนในอดีต เมื่ออยู่ลำพังหลัง 70 ความชัดเจนแบบใหม่จะมา ความสบายสำคัญกว่าหน้าตาความง่ายสำคัญกว่าแฟชั่น เรามักหมุนใช้ไม่กี่ชุดที่พอดีและสบาย การปล่อยเสื้อผ้าที่ไม่ใส่ไม่ใช่ความสูญเปล่า คือการดูแลใจแงะพื้นที่หายใจและขยับตัว เปิดตู้แล้วรู้สึกสงบขึ้นไม่ได้ลบความทรงจำ แค่เปิดที่ให้สิ่งที่สำคัญในตอนนี้ ข้อ 4 ละเลยกิจวัตรที่สมดุลในแต่ละวัน อยู่ลำพังในวัย 70 โครงสร้างวันพังได้ง่าย ไม่มีนัดไม่มีงานไม่มีไอ้ให้เคาะประตู ก็ปล่อยวันให้ไหลไปแบบไร้แผน ตื่นเมื่อไรก็ได้กินเมื่อไรก็ได้ข้ามเดินเช้า อยู่ชุดนอนจนบ่ายโมงแล้ววันเริ่มปะปนกัน เริ่มลืมวันเริ่มนอนแย่ลงเรี่ยวแรงถดถอย จริงๆ ร่างกายต้องการกิจวัตรโดยเฉพาะเมื่ออายุมาก ไม่ใช่ตารางเข้มงวดแต่เป็นสมอที่ยึดเราไว้ ยืดเส้นดื่มน้ำออกไปรับแดดยามเช้า กินให้เป็นเวลาเดินสั้นๆตอนบ่าย ปิดหน้าจอก่อนนอนสักชั่วโมงให้หลับลึกขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่นิสัยดี แต่คือเส้นชีวิต ช่วยตั้งนาฬิกาชีวภาพเติมพลังและคมสมอง กิจวัตรที่สมดุลไม่ได้เน้นผลผลิตแต่เน้นความเป็นสุข เมื่อคุณสร้างเองได้วันทั้งวันจะเบาสงบตั้งใจขึ้น ข้อ 5 ซื้อของยกใหญ่เพื่อประหยัด แพ็คไซส์ครอบครัวในโกดังช่างยั่วยวนใจ ข้าวถุงใหญ่ไข่2 โหลกระดาษชำระ 20 ม้วน ดูเหมือนคุ้มลดทริปไปตลาดและพร้อมเสมอ แต่พออยู่คนเดียวอะไรบูดเสียไปเท่าไหร่ อาหารแช่แข็งถูกฝังไว้ข้างหลังไม่แตะต้อง ชั้นเก็บของเต็มด้วยวันหมดอายุที่ต้องคอยเช็ค การซื้อยาเหมาะกับบ้านที่ยังคึกคัก ตอนลูกหิวกลับจากโรงเรียนและต้องเตรียมกล่องข้าว วันนี้ตัวเลขไม่คุ้มเหมือนเดิมอีกแล้ว คุณทิ้งมากกว่าที่กินครัวยุ่งและหัวก็ยุ่งตาม ซื้อปริมาณเล็กลงอาจดูแพงต่อชิ้นในสายตา แต่จริงๆ มักสมเหตุสมผลกะว่าใช้ทันและไม่เหลือทิ้ง ครัวสะอาดขึ้นใจโล่งขึ้น และไม่ต้องสต็อกเหมือนก่อน การซื้อยกใหญ่คุ้มเมื่อมีคนช่วยใช้หรือใช้ทันจริง อยู่ลำพังหลัง 70 คุณค่าคือคิดแบบใหม่บางทีน้อยคือมาก ข้อ 6 เก็บโทรศัพท์บ้านไว้เผื่อไว้ โทรศัพท์บ้านเคยเป็นหัวใจของบ้านหลายทศวรรษ ลูกโทรบอกกำลังกลับคู่ชีวิตโทรจากที่ทำงาน เพื่อนนัดกินข้าวเสียงกริ่งเคยหมายถึงความผูกพัน วันนี้มีสมาร์ทโฟนแชทและวิดีโอคอลแทนที่ โทรศัพท์บ้านเงียบลง และถ้าดังมักเป็นสแปมหรือ robocall แต่เรายังเสียบปลั๊กไว้เพราะรู้สึกปลอดภัย หรือเพราะมันคือสิ่งที่เราคุ้นชินมานาน แต่อยู่ลำพังหลัง 70 โทรศัพท์บ้านอาจเป็นภาระ ค่าใช้จ่ายอีกบิลเครื่องเก่าอีกชิ้นให้ดูแล และเป็นช่องทางให้สายกวนใจโทรมาหาเรา ขณะที่สมาร์ทโฟนมี SOS รายชื่อฉุกเฉินและแชร์ location เชื่อถือได้และสะดวกกว่ามากในยามจำเป็น การปล่อยโทรศัพท์บ้านไม่ได้ตัดอดีตทิ้ง แต่เลือกสิ่งที่รองรับชีวิตตอนนี้ได้ดีกว่า ข้อ 7 ตุนของในตู้เย็นเพื่อแขกที่ไม่มา คุณเดินผ่านน้ำผลไม้ชีสดีๆ และโซดาซ่าซา ไอศกรีมถ้วยเล็กๆเผื่อหลานจะชอบ ซื้อด้วยความรักและคาดหวังนัดรวมญาติ แต่วันผ่านเป็นสัปดาห์แล้วก็ไม่มีใครมา เปิดตู้เจอโยเกิร์ตหมดอายุผลไม้ขึ้นรา แล้วมีช่องว่างเงียบๆในใจที่ไม่มีใครพูดถึง การตุนของไม่ใช่เรื่องอาหารอย่างเดียว แต่มันคือการเกาะเกี่ยวความรู้สึกว่ามีคนต้องการเรา แต่ถ้าเขาไม่มาความหวังนั้นอาจกลายเป็นเศร้า อยากอยู่ท่ามกลางคนที่รักเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่ออยู่ลำพังหลัง 70 บ้านควรเป็นพื้นที่ของคุณก่อน เติมตู้ด้วยของที่คุณชอบจริงๆ ซื้อของหวานที่คุณโปรดเก็บวัตถุดิบซุปที่คุณรัก ถ้ามีใครมาเยี่ยมยอดเขาแบ่งกินกับคุณได้ ถ้าไม่มาอาหารไม่ควรเป็นสัญลักษณ์ของความว่างเปล่า แต่เป็นการย้ำว่าคุณยังสำคัญแม้เย็นนี้ไม่มีแขก ข้อ 8 เมินเทคโนโลยีและอุปกรณ์ความปลอดภัยสมัยใหม่ เทคโนโลยีชวนมึนแอร์ปงปุ่มเล็กและรหัสผ่านลืมบ่อย เลยอยากยกมือบอกว่าไม่ใช่ของฉัน แต่การเมินเทคโนโลยีไม่ใช่แค่ไม่สะดวก มันอาจเสี่ยงกว่าโดยไม่รู้ตัว นาฬิกาอัจฉริยะที่ตรวจจับการล้มและโทรขอความช่วยเหลือ อาจดูเกินจำเป็นจนถึงวันที่มันช่วยชีวิตคุณ ผู้ช่วยเสียงที่เตือนกินยาอาจดูตลก จนวันที่มันทำให้คุณไม่ลืมอีกต่อไป ไฟเซ็นเซอร์ในห้องน้ำตอนกลางคืน อาจป้องกันการหกล้มที่ร้ายแรงได้ อยู่ลำพังไม่ได้แปลว่าอยู่ไร้เครื่องมือช่วย เลือกอุปกรณ์สักหนึ่งสองอย่างที่ออกแบบเพื่อผู้สูงอายุ เพื่ออยู่ได้อย่างอิสระนานขึ้นและอุ่นใจมากขึ้น นี่ไม่ใช่สัญญาณว่าแก่ตัวไม่ดี แต่คือแก่ตัวอย่างชาญฉลาด ข้อ 9 แกล้งทำว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือ นี่คือความเคยชินที่เงียบแต่อันตรายที่สุด ความเชื่อว่าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองเสมอ ฝาขวดฝืดก็ยังฝืนบิดทั้งที่ข้อมือเจ็บ ปีนสตูลเปลี่ยนหลอดไฟทั้งที่การทรงตัวไม่เหมือนก่อน หิ้วของหนักเที่ยวเดียวทั้งที่เข่าประท้วงทุกก้าว พูดว่าไม่เป็นไรด้วยสัญชาตญาณไม่ใช่ความจริง เพราะอะไรบางทีเพราะกลัวดูอ่อนแอ ไม่อยากรบกวนใครหรือกลัวถูกมองต่างไป แต่ทำเป็นไม่ต้องการความช่วยเหลือไม่ได้ทำให้เข้มแข็ง มันแค่ทำให้ทุกอย่างยากขึ้นเท่านั้น อยู่ลำพังหลัง 70 ไม่ได้แปลว่าทำทุกอย่างคนเดียว คือรู้ขีดจำกัดและกล้าพูดออกมาต่างหาก จ้างแม่บ้านชั่วคราวขอเพื่อนบ้านยกของหนัก หรือบอกหมอว่าช่วงนี้รู้สึกผิดปกติ ทั้งหมดคือความเคารพตนเองไม่ใช่ยอมจำนน คุณดูแลคนอื่นมาทั้งชีวิตถึงเวลารับการดูแลบ้าง คุณไม่ใช่ภาระคุณคือมนุษย์ที่ต้องการมือช่วยเป็นบางเวลา การอยู่ลำพังหลัง 70 คือการรู้ว่าอะไรไม่พอดีแล้ว และกล้าปล่อยสิ่งนั้นไปอย่างอ่อนโยน ความเรียบง่ายไม่ใช่ยอมแพ้ แต่คือเลือกความสงบ เปิดพื้นที่และให้เกียรติชีวิตที่คุณมีตอนนี้ ไม่ต้องเสแสร้งไม่ต้องยึดติดเพราะความเคยชินหรือความกลัว คุณสมควรได้ชีวิตที่รู้สึกดีสำหรับคุณจริงๆ ชีวิตที่สะท้อนวันนี้ไม่ใช่เมื่อ 20 ปีก่อน อยากฟังจากคุณบ้างใน 9 ข้อนี้อะไรยังติดอยู่ ข้อไหนสะกิดใจที่สุดเล่าในคอมเมนต์ได้เลย เรื่องของคุณอาจช่วยใครอีกคนที่กำลังต้องการ ถ้าวิดีโอนี้ให้ความกระจ่างหรือปลอบโยนสักนิด กดติดตามและดูวิดีโออื่นๆ ที่ทำเพื่อคุณ คุณไม่โดดเดี่ยวไม่ในเรื่องนี้และไม่ในเรื่องไหนเลย